สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพดีๆมาฝากนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราทำงานทุกวันร่างกายเราใช้งานหนักทุกวันนะคะ ก็ต้องมีเวลาให้กับร่างกายของเราพักผ่อนบ้างนะคะ ก็หลายๆท่านก็อาจจะเลือกไปการทำออกกำลังกายไปตามสถานฟิตเนสต่างๆ หรือบางท่านก็ไปเล่นโยคะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยคะร้อนโยคะเย็นนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวมานำเสนอนะคะว่า บางทีเราเหนื่อยมากเราเครียดมากนะคะ ก็ ต้องผ่อนคลายอะค่ะ เพราะว่าเส้นต่างๆในร่างกายเรานะไม่ว่าจะเส้นตั้งแต่สมองหัวไหล่แขนกล้ามเนื้อหลังนะคะ ก็จะรู้สึกว่าล้ามากนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการไปทำสปาบำบัดนะคะ วันนี้เนี่ยในประเทศไทยเรามีสปาหลายหลายที่ที่เป็น สปาชั้นดีชั้นเลิศของประเทศไทยนะคะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครก็สามารถหาได้ตามศูนย์หรือโรงพยาบาลต่างๆ ก็มีสปาที่ดีๆอยู่นะคะ การนวดผ่อนคลายการกดจุดเนี่ย เป็นวิธีบำบัดอันนึง เราได้นอนพักสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีคนมานวดผ่อนคลายนวดกดจุดให้เราเนี่ย ตรงนี้คุณเชื่อหรือเปล่าคะว่าบางทีเส้นที่หัวไหล่เราที่มันแข็งมากเลยนะคะ เส้นที่ต้นคอมันแข็งแข็งเนี่ยนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เรามีอาการปวดหัวอยู่ตลอดเวลา การที่เราได้นวด ทำให้เส้นเราที่อยู่ตรงต้นคอตรงนี้หลายๆท่านก็ใช้เมาส์เยอะ เดี๋ยวนี้เราใช้อะไรเยอะนะคะ เราใช้นิ้วเยอะอะค่ะ บางทีบางท่านก็เกิดอาการนิ้วล็อกนะคะ การนวดทั้งสองข้างหัวไหล่ แล้วบางทีก็มีการนวดตามฝ่ามือตรงนี้นะคะ ช่วยทำให้เส้นของเรามีการออกกำลังกาย ร่างกายได้ออกกำลังกาย เราก็ได้ผ่อนคลายไปด้วย แล้วการนวดเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบ อาจจะมีน้ำมันหอมระเหยหลายตัวที่หลายๆท่านก็สามารถใช้บำบัดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของตัวที่เป็น จัสมินก็ดี หรือว่าเป็นลาเวนเดอร์ หรือว่าหลายๆกลิ่นที่มีการปรุงขึ้นมานะคะ ทำให้เราระหว่างที่นวดไปก็ดมกลิ่นหอมๆไป มันก็ช่วยผ่อนคลายร่างกายของเรา หลังจากนวดประมาณ 1-2 ชั่วโมงขึ้นมานะคะ เราจะรู้สึกสดชื่นนะคะ ก็อยากจะนำมาฝากวันนี้ค่ะว่าชีวิตดีๆ บางทีเราต้องให้รางวัลกับชีวิตของเรานะคะ ให้ร่างกายเรามีการพักผ่อนนะคะ ร่างกายเราเหมือนรถยนต์นะคะ เราใช้มา ทุกวันรถก็มีการสึกหรอนะคะ ร่างกายเราก็เหมือนกัน บางครั้งมันมีสัญญาณเตือนมาว่า อุ๊ย วันนี้ไม่ไหวแล้วนะ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่รีบหยุดหรือไม่รีบผ่อนคลายร่างกายเรา วันหนึ่งเราอาจจะไม่มีเวลามาดูแลร่างกายเรา แล้วถึงตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยค่ะ พักผ่อนสักนิดนึงหาเวลาค่ะ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะ แล้วทำให้ร่างกายเราสดชื่น แล้วก็พร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆทุกวันนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆประมาณนี้มาฝากค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ